สวัสดีครับพี่น้องวันนี้เข้ามาอยู่ในช่องบ่าวต้อมออนิวชาแนลอีกเช่นเคยครับวันนี้เรามาเกียมวัตถุดิบ แกงเห็ดโคนหลวงใส่จิโร่ใส่ผักบวบพี่น้อง เราไปเดี๋ยวเราไปรอลุ้นกันว่า มี อ่าเครื่องปรุงอะไรบ้าง ที่เราต้องใส่ เราไปรอรับชมพี่น้อง หม้อของเราเริ่มเดือดเลยพี่น้อง
ใส่ปลาแดกก่อนจักหน่อย
ตามด้วยปลาร้าลงไปนะพี่น้อง
ใส่อะไรเค็ม
ใส่เทด้วยปลาร้า ปลาร้าโดยตามด้วยจีล่อ
จะลอกก่อน จะลอกเลยจีโป่ม
แล้วก็รอให้เดือดอีกตัวนี้อีกสักหน่อยนะพี่น้อง แล้วก็ตามด้วยบักบวบ แล้วก็ผงชูรสปิดฉากพี่น้องเอ้ยแซ่บไปแล้วนะพี่น้อง รอบวบสุกบันนี้ ไปตามด้วยผักอีตู่
หรือใบแมงลัก
มันไปแมงลัก
ลืมบ่อยู่น้ำเมียอีสานอะไรลืมแล้วบ่บ่ต้อง
แล้วก็ใส่ ผงชูรส ชิม
เดี๋ยวเราค่อยให้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งใหม่
อันนี้ก็หม้อของเราเดือดที่เรียบร้อย
ออกใส่รส
ใส่ชูรสเรียบร้อยตามด้วยไฟตู
เดี๋ยวก็ปิด ทีนี้
แต่ทีนี้ก็ดับไฟเลยแล้วแล้ว
เร็วแล้วจ้ะพี่น้อง เสร็จแล้วจ้า
แล้วยังเหลืออีกหนึ่งเมนูพี่น้อง ก้อยไข่มดแดง เดี๋ยวเราไปรอดูก้อยไข่มดแดงกันนะพี่น้อง อันนี้อีกหนึ่งเมนูพี่น้องก้อยไข่มดแดง
ไปหามาวันนั้นเนาะบ่ต้องยังบ่ได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินปันพี่น้องเบิ่งเนาะก็เลยยังบ่ทันกิน
ที่ เรายังไม่ทันได้ทำอืมอันนี้เราถือโอกาสก้อยไข่มดแดงให้พี่น้องกินเลย เอาเกียมวัตถุดิบเกาลุง เอาสลุงใส่อะไรมั่ง
ไปเดี๋ยวก่อน
ปลาแดกเบาสลุงเบา
เดี๋ยวก่อนเค็มแล้วเนาะใส่ลายกันเลยเค็มใส่อะไร
ใส่หลาย ใส่หลายเค็มหลาย
เค็มบ่ไปอีก
ใส่พริก พริกป่งตามลงไปพริกผงตามลงไป
เอาก่อน ผงชูรสอย่าขาดบ่ได้เด้นี่
โอมามิอันเนี้ยพี่น้องโอมามิ
ของแซ่บพี่น้องเอ้ย
ใส่หลายแซ่บหลาย
ขาดนี่บ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย
ตามด้วยข้าวคั่วพี่น้อง ข้าวคั่ว คนให้เข้ากันแล้วพี่น้อง ใส่อีก ทีนี้ก็จะตามด้วยต้นหอมผักชี ต้นหอมผักชีลงไปพี่น้อง ใส่ต้นหอมพริกลงไป หน้าตาน่ากินมากเลยพี่น้อง ไป
เฮ็ดสองเมนูจ้ะ
เดี๋ยวไปรอกินกับบ่าวต้อมเลยนะทีนี้ เดี๋ยวไปกินพร้อมๆกันเลย สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกรอบครับ
สวัสดีจ้า
เข้าไปอยู่ในช่องบ่าวต้อมอนิวชาแนลเช่นเคย วันนี้แกงเห็ดโคนหลวง ใส่จิล่อ
เลยจิโป่มจ้า
แล้วก็ก้อยไข่มดแดง อันนี้แกงกระดูกหมู มา กินกันเลยพี่น้อง
เมนูแต่ว่าไม่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะน้องนุ้ยเฮ็ดมื้อเช้าเนี่ย
ไม่ไหวแล้ว หิว
หิวข้าวแล้วจ้ะ
ข้าวเหนียวเต็มติ๊บคือเก่าพี่น้อง จวด
<laughs> กองใหญ่นะบ่ต้อง
กองใหญ่กองใหญ่
ก้อยไข่มดแดงเนี่ย อืมแซ่บหนักอีแม่เฮ็ดเนี่ย
แซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
โตกินบ่น้องนุ้ยเนี่ย
นานแล้วบ่ได้กิน
กินเป็นบ่
อืมจ้ากินกินกินน้ำกัน
จวดนำกันดีกว่าพี่น้อง นี่ อืม
ก้อยไข่มดแดงเป็นแต่น้อย
หิวข้าวขนาดพี่น้อง
อบซี่โครงหมูใส่ผักซีลาวใส่ผักดอกผักกาดดอก
ช่วงนี้ก็ เห็ดเฮายังไงมืด
หมดแล้วบ่ต้อง
เห็ด มืดแล้วพี่น้องเลยเห็ด
ไปขุดแต่เมื่อวานเราก็หมดแล้ว
ขุดเมื่อวานพลสุดท้ายแล้วพี่น้อง
แบ่งไว้อยู่มากินเนี่ย ไว้แกงสู่พี่น้องกินเนาะจ้ะเนาะ มากินข้าวกินข้าวกันนะจ๊ะพี่น้อง
มืดอีหลีพี่น้องเอ้ยเห็ดอ่ะ
หลายอย่างจ้ะกับข้าวมาเนี่ย นี่ของแซ่บแล้วบ่จ้ำเนาะ หากินยากได้จ้ะเนี่ย
เฮ้ยพี่น้อง กีล่อ แล้วก็เห็ด
อันนี้หันจิโร่เนี่ยคือคุดมาเลย ยัดใส่ซองแข็งไว้จ้ะยัดใส่ซองฟิตไว้เก็บได้นาน
อืม
เนาะบะตอม <coughs> เนี่ยซ้อนเอาบะตอม กินแซ่บ
จวดพี่น้อง
จำ
เห็ดหมดพี่น้อง ทีนี้ก็บ่าวต้อมจะหาอยู่หากินแล้วพี่น้องเอ้ย
ยัดลงเลคือเก่าเนาะยัดลงเลคือเก่าเนาะบะตอม
หว่านแห หว่านแหตึกกระดุ้ง ลงเลคือเก่าพี่น้อง ยกยอ ดักปลาซิวไปพวกนั้นแหละพี่น้อง ขอติดตามรับชมบ่าวต้อมเด้อว่าบ่าวต้อมจะเฮ็ดอย่างต่อเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทั้งใหม่และเก่า ที่สนับสนุนบ่าวต้อม โดยเสมอมา วันนี้บ่าวต้อมครบ หนึ่งพัน subscribe แล้วพี่น้อง บ่าวต้อมดีใจมากเลย บ่าวต้อมดีใจดีใจ เพราะบ่าวต้อมก็ไม่เคยทำทำครั้งแรกในชีวิต
สาวลุงก็ดีใจกันจ้ะบ่คิดว่าจะมาฮอดวันนี้เนาะ
ในระยะ ในระยะเวลาสามเดือนกว่าๆประมาณสามเดือนกว่าๆพี่น้อง
ประมาณนั้นจ้ะ ก็ขอบคุณ พี่น้องทุกคนทุกคนจ้ะที่เข้ามารับชมสาวลุงกับบักต้อมเนาะ ที่มาเป็นกำลังใจ ทางคอมเมนต์แน่ ทางการมาเบิ่งว่าแบบใดแบบใดการมาติชมจ้ะว่า เออตรงนั้นบดีเด้อสาวลุงตรงนี้บดีเด้อน้องบ่าวต้อมเนาะก็
ขอบคุณจากใจ
ขอบคุณจ้ะ <laughs> จากใจจริงเนาะเฮาก็บ่เคยเฮ็ดเนาะ
ขอบคุณจากใจจริง ใช่
แม่น <laughs> คิดข่าวพี่น้องวันนี้
บ่าวต้อม บ่าวต้อมขอใจช้อนนะจวดคำใหญ่ๆรถเนี่ยอืม
ก็ใส่ซอสนะบ่ต้อม
อืม อืม เข้าท่า
อืมก็ไข่แมลงบ่
กินกลางป่า
บรรยากาศดีไหมพี่น้อง
ได้บรรยากาศจ้ะพี่น้อง
ก็ไข่มันแดง บะต้อม
บ่ต้อม แซ่บบ่แซ่บพี่น้องมึงแล้วเนี่ย
บะต้อมชอบแต่นี้นะพี่น้อง
พุ่นน่ะ แซ่บบ่แซ่บเบิ่งเอาจ้ะ <laughs> เบิ่งดู พุ่นน่ะ ไปตะกินอยู่ได้จ้ะพี่น้องน่ะนะ
อืม ดูทอดมือพี่น้องเอ้ย
ดูหมูน้องน้อยเด้ เกียงขวดดงหมูลูก
แซ่บ
แซ่บบ่ โซนพี่น้องมึงเนาะเผื่อเพิ่นอยากนั่น
แกงขั่วกระดูกหมูใส่ผักชีใส่ผักซอมดอกจ้ะ ซี่โครงมัน
แซ่บคือกรอบพี่น้อง เดี๋ยวมีอีกอย่างพี่น้องเอ้ย ช่วงเนี้ย โรคระบาดมาหลาย โควิด ออกไปไหนมาไหนอย่าลืมนะพี่น้องใส่แมส พกเจลล้างมือด้วยพี่น้อง รักษาสุขภาพกันด้วยนะพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลาย
บ่ลง
ว้า
เขาถ่ายแล้วนี่ไข่มดแดงเนี่ยเนาะพี่น้อง
อืมนานๆได้กิน
จวดพี่น้อง อื
เปิดฤดูไข่มดแดงแล้วจ้ะพี่น้อง
ม
สาวลุงในใจสาวลุงของสาวลุงอยากแกง แกงใส่ผักหวาน นอกบ่ต้อง
แกงใส่ผักหวานป่าแซ่บแต่ว่าผักหวานป่า บ่มีจ้ะไปเบิ่งในตลาดแล้ว
บอต้อมเอาลงแล้วไข่มดแดงมีอยู่คลิปนึง ที่แบบบอต้อมเปิดฤดูกาลไข่มดแดงพี่น้อง เดี๋ยวบอต้อมจะเอา ไข่มดแดงมาทำเมนูแปลกๆ พี่น้องคอยรับชมแล้วกัน
ยังบ่ต้องแปลกๆยังแปลกๆยังบอกบ่ได้บอก
ฮะ ยังบอกไว้ได้
ถ้าเบิ่งเอาเลยถ้าต้องติดตามต้องติดตาม
ถ้าเบิ้งถ้าเบิ้ง ถ้าเบิ้ง วันนี้เรามีก้อยไข่มดแดงแล้ว เมนูหน้าจะเป็นอะไร เราคอยไปลุ้นกันพี่น้อง จวดเนาะนอนกิน
คณะ
มามามา จวดกับบ่าวต้อมพี่น้องเอ้ย วันนี้พาสาวลุงกับลูกๆมานั่งกินเพื่อนพี่น้อง
เงาติกินผู้เดียว
เหงา แหม บวบเราจะหมดแล้วพี่น้อง บ่าวต้อมซ้อนกินบวบกับจีโร่ นานๆได้กินเนาะสาวลุงเนาะ
ไปส่งเมนูรวดเลยนะมันเลย น้ำประจำ
ของเมนูรวดทีเดียวเลย สาม
หืมเอาสามลืมของน้องด้วยนะ
รวมของ
จะไปถ่ายพี่น้องมึง
รอบหน้ารอบหน้าพี่น้องรอบหน้าก่อน
แต่ถ้ามีปลาข้อต้มใส่กับแซ่บเลยเนาะ จะไข่มดแดงค่ะ เมื่อวานที่ยี่สิบเก้าเนาะปลาต้อมเนาะ นี่ที่
วันที่
สามสิบ
อยู่ที่สามสิบ
ใกล้ปีใหม่แล้ว ปีใหม่ปีนี้ก็อยู่เพื่อน
ไม่ได้ไปไหนพี่น้อง
หาอยู่หากิน
แต่จะไปทางไหนมีแต่โลกแต่ไฟเนาะ
มีแต่โลก
มา
น้องหมา น้องหมา มีองครักษ์ข้างๆมานี่น้องหมามากัน
เก่งๆนะ ไปทางใดน้ำเฮานี่เร็วแล้ว
ไม่ได้ทิ้งเขา
ฝนตกกับบไดทิ้งเด้อ เป้าอยู่นั่นแหละ
วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากพี่น้อง เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง อย่าลืมสั่นกระดิ่งติดตามด้วยนะพี่น้อง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของบ่าวต้อม วันนี้บ่าวต้อมสาวลุงน้องนุ้ย กับลูกๆ ก็ลาไปก่อนพี่น้อง วันนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
แซ่บนะ